ポカリスエット。
โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนจาก Overtopup ราคา พันแปดร้อย ได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน FIFA Point โอ้โห ราคานี้ถูกมากๆนะครับทุกคนสำหรับชาว พี ซี และใช่ครับ นอกเหนือจากเกม FIFA เนี่ย Overtopup เขารับเติมเกมอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเกมมือถืออย่าง FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี แล้วก็เกมกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะทุกคน ถ้าหากว่าสนใจเนี่ยก็กดไปที่คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือว่าแอดไลน์ไปที่ Overtopup ทางที่ผมโชว์บนรูปนี้ได้เลยนะครับ
เอาละครับแล้วชาว PlayStation ก็ไม่ต้องไปน้อยใจอะไรนะเพราะว่ามี FIFA Coin ให้เหมือนกันครับ กับ Rich Boy นะครับ ปลอดภัยรวดเร็วแล้วก็เขาก็เทรดให้ผมตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าบอกว่ามาจากเราเดี๋ยวเขาลดราคาให้นะทุกคนทักไปได้เลยครับ Line at Rich Boy นะครับบนหน้าจอเลยครับ มี address ด้วยนะทุกคนอย่าลืมนะครับ
YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะวันนี้หลังจากที่ดูแมนซีกับลิเวอร์จบกันไปก็ได้เวลาอัปเดตแล้วนะครับ ได้เวลาอัปเดตแล้วนะ ก็มาเลสเกือบทำให้มันไม่ชนะแล้วนะครับเอ้ยเกือบทำให้แมนซีชนะไปได้แล้วนะครับ ก็แบ่งแต้มกันไปสำหรับใครที่ทำเอเมริกลาปอสไว้กับ เคอร์ติสโจนไว้ก็จับมือสมานฉันท์บวกคนละหนึ่งนะครับ อ่าก็มาเริ่มอัปเดตเลย ผมยังไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลยนะครับมา วันนี้มีอัปเดตอะไรบ้าง วันนี้มีเจแมนเดโฟ มีลาอุนนะ แล้วก็มีทางฝั่งของ เอ่อ Daily Login เหมือนเดิมนะครับ Daily Login ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน ใช้ Silver เหมือนเดิมนะครับ การ์ดทองแค่เพียงสามใบก็ย่อยไปนะครับ ใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย่อยไปนะครับแปดสิบเอ็ดบวกอาจจะเปิดได้ตัวดีก็ได้ เพราะวันนี้มี mini release มาด้วยนะครับ mini release เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู stat พร้อมกันกับเจแมนเดโฟกับ stat ตัวอื่นๆนะครับ ซึ่ง mini release บนหน้าจอเนี่ยเข้ามาทั้งหมด สาม ตัวนะครับ วันนี้สรุปว่ามีนักเตะเข้ามาทั้งหมด สี่ ตัวเป็นลาอู SBC เจแมนเดโฟ End of Era แล้วก็มีทางฝั่งของเอ่อ นี่ฮะผมจะพาไปดูมันน่าจะอยู่หน้าไหนๆสักหน้าหนึ่ง นะครับ อ่ามันไม่ขึ้นมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีมาริโอโกเมสมี คูเปอร์ของลีดนะครับ แล้วก็มีโกเก้นะที่มันเข้ามาแล้วก็ผมก็มีแพ็ค อาเซตบวกที่ได้จาก Daily Login ก็ทุกคนเขาทำไว้นะครับ อาจจะได้ตัวดีก็ได้ ผมก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เอา Silver ไปย่อยเปิดได้ แปดสิบสาม ขึ้นไปก็คุ้มแล้วนะครับ เอาไว้เผื่อย่อยในอนาคตนะ ผมเปิดได้ซ้ำสองตัวเลยเป็นโควาซิส แล้วก็อาอัวนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ไปเปิดกันได้นะ เดี๋ยวมีเอ่อ Player Pick มาด้วย Player Pick น่ามีข่าวจะมาว่าเป็น เลือกสี่ใบด้วยนะครับ น่าสนใจมากๆ ลาอูเนี่ยค่าทำผมยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูใน FUTBIN พร้อมกันนะครับ ส่วนพลังลาอูเนี่ยยิงมันเต็มหมดแล้ว ก็ใส่เอ่อ Engine นะครับ Engine หรือจะใส่ Catalyst เอาจ่าย ถ้ารู้สึกว่าคล่องอยู่แล้วก็ได้เหมือนกันนะครับ มียิงปั่น มีชิป มียิง flare นะครับ เป็นลาอูเวอร์ชันมาดริดนั่นเอง ปี สองพันเก้า นะครับ ก็ทุกอย่างดูดีคล่องเล่นหน้าต่ำก็ได้เล่นหน้าเป้าก็ได้นะครับความอึดไม่ได้แย่ แล้วมาดูเจอร์แมนเดโฟครับ ค่าทำไม่แพงเลยนะครับ ค่าทำเห็นว่ามีคนวิเคราะห์มาว่าราคาประมาณ เจ็ดหมื่น นั่นเอง ใช้ แปดสิบห้า อังกฤษหนึ่ง เคมี ห้าสิบห้า นะครับ ก็ สบายมากๆนะครับ ค่าทำประมาณ เจ็ดหมื่น rate เก้าสิบ เนี่ย เอ่อ ตัวย่อยเนี่ย ก็ราคาประมาณถูกกว่านี้นิดหน่อยนะครับ ถึงเวลามันก็ย่อยได้ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเบื่อนะครับ skill ยิงครบเลยนะครับ มี flair ยิงไขว้ได้ ยิงไซก้อยได้ ยิงปั่นได้ stat วิ่งก็ไม่แหว่งด้วยนะครับ แล้วก็ stat work rate high low แบบบัปเป้แบบโรนลโดเลยนะ เอาง่ายๆเลยไปเทียบกับใครเทียบกับเอโต้ได้เลย work rate เดียวกัน speed ไม่รอบจัดเท่ากันเท้า skill move เหมือนกัน skill ยิงครบเหมือนกัน เป็นเอโต้เวอร์ชั่นตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ความคล่องนี่เยี่ยมมากๆเลยนะทุกคน คือ composure เก้าแปดอะ ผมว่าเป็นตัวกองหน้าที่จบคมมากๆ เคมีแปดเดี๋ยวใส่เฮน Hunter ดู เคมีเต็มก็ฮอก นะผมอยากลองไปดู status แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูใน FUTBIN พร้อมกันว่า mini release แล้วก็เดโฟเนี่ยน่าสนใจแค่ไหน ใส่เคมีอะไรดีพลังเป็นยังไงบ้างนะครับ มาที่ FUTBIN ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะดูเจแมนเดโฟแล้ววันนี้มีมาริโอโกเมสมาด้วยนะครับ โกเก้แล้วก็มีคูเปอร์มารวมถึงลาโอเดี๋ยวพาไปดูทีเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอ่านเม้นต์ในใน ในเฟซนะครับ ลาอูนะครับ ค่าทำอยู่ที่ประมาณห้าแสน น่าจะห้าแสนแหละ เพราะว่าซื้อมันห้าแสนนะครับ ก็เป็นลาอูที่ไม่ได้มีการอัพเท้าอัพ skill move อะไรนะครับ ใส่ก็คงจะต้องเป็น engine แหละ ความเร็วมันอาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าก็ดูจะเหมาะสุดในเรื่องของการที่บวกจ่ายบอลด้วย บวกเรื่องของ status เลี้ยงด้วยใช่ไหมดูจะลงตัวดีนะครับ คนก็ส่วนใหญ่ใส่ engine แหละ แต่บางคนก็ hunter เพราะว่า hunter มันวิ่งเร็วดีใช่ไหมแต่ผมมองว่ามันคมแล้ว ถ้าจะใส่ hunter ใส่ catalyst ดีกว่า ได้จ่ายบอลไกลด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นผมผมเลือก catalyst นะสำหรับทางฝั่งลาอูนะครับ ก็ บางคนบอกว่าเขายิงเบาไปหน่อย อยากถ้ายิงแรง strength เยอะก็ฮอกก็ได้ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดทำดีไหมแล้วแต่นะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ ไม่ใช่ตัวแบบ meta อะไรนะครับ เลียมคูเปอร์นะครับ กัปตันของทางฝั่งลีดยูไนเต็ดนี่นะเท้าสองนะครับ skill เอ่อ work rate เป็นวิ่งน้อยเป็น mid mid นะครับ ส่วนสูงหกฟุตสองเท้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็ส่วนสูงก็กลางๆ เท้ากลางๆ ความเร็วแบบนี้ผมว่าเฉยๆนะครับ เฉยๆ strength เยอะดีทุกอย่างก็ดูพอได้นะครับ จ่ายบอลได้แต่เท้าสองอะนะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ทางคูเปอร์นะครับ ก็ไปลองดูนะครับ แต่มันก็ราคาไม่แพงนะ บางคนอยากจะใช้ ตัวลิงก์ล็อบโบหรือว่าอยากจะไปลิงก์โรดิโก้อะไรแบบนี้ครับ เอาล่ะ โกเก้นะครับ โกเก้ โกเก้นี่ stat นี่เคยติดการ์ดดำมาแล้วรอบหนึ่ง ความอึด เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับ ความอึดสูงมาก แล้วก็ stat เนี่ย วิ่ง แปดสิบสี่ นะครับ work rate เป็นยังไง work rate เป็น mid mid เหมือนกันเท้าสี่นะครับทุกคน เท้าสี่ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเก่าเขาเท้าอะไรนะ เท้าสี่อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็ stat ดีเลย มีแค่หม่งที่มันไม่ดี พอใส่ shadow ไปนี่ คุม space ได้ไม่มีอะไรต่ำกว่า เก้าสิบ เลยในตำแหน่งกองกลางนะครับ ทั้งอึดทั้งแข็งจ่ายบอลดี แต่ก็อย่างที่บอกนะผมเองไม่ค่อยชอบ work rate mid mid เท่าไหร่ ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ก็จะเลี่ยงนะครับ มาดูทางฝั่งมาริโอโกเมสต่อนะครับ เห็นว่าอัพ skill move มาเป็น สี่ ดาวด้วยครับ แล้วก็ work rate ดีส่วนสูงได้นะครับ ก็เป็นยุคที่เขาแบบแจ่มๆแน่ๆนะ เรื่องวิ่งอ่ะก็บวกมา แปด นะ จบสกอร์ เก้าสิบแปด แล้ว แล้วบวก balance กับ Agility เพิ่มมาอีกอย่างละ สิบห้า ความเอ่อ compose ความนิ่งเนี่ยอยู่ เก้าสิบสี่ นะครับ แล้วไปลิงก์กับบัวบุนเดสได้ ใครชอบมงนะครับ ตัวนี้เนี่ย stamina บวกมาเลย สิบ หน่วย แล้วก็ค่าพลัง strength บวกอีก เจ็ด กลายเป็น เก้าสิบห้า แล้ว เคมีที่ใส่ไม่จะต้องสงสัยอะไรครับ ใส่ Engine อย่างเดียวนะครับ Engine นี่กองหน้าก็ เก้าสิบหก อยู่ดีนะครับสุดโหดมากๆ คือโหดมากๆครับ พลังดูดีมากๆ จ่ายบอลก็ไม่ขี้เหร่เท้าก็สี่ แล้วลิงก์ตัวในบุนเดสลิก้าง่ายด้วยนะครับ ต้อนรับเลยครับ มาริโอโกเมส stat ดูดีจริงๆ ดูดีจริงๆ ถ้าใครชอบ tap in น่ะ โยนหม่ง ปาดหน้าเค้ก แล้วใส่สกอร์เลยอ่ะ ก็ผมว่าเขาดูดีมากๆ ดูดีมากๆ strength ก็เยอะ บางบอลก็ดีนะครับ ความคล่องก็ไม่ได้ขี้เหร่แล้วอ่ะ บวกมาอย่างเงี้ย บวกมาให้ใช้งานได้นะครับ บวกมาให้ใช้งานได้ ดูดี ดูดีครับ ดูดีมาก ค่าพลังที่ไม่จำเป็นอย่างฟรีคิกไม่มีก็ไม่ต้องสนใจถูกไหม มันเป็นเรื่องที่มันจำเป็นมันมีหมดแล้วนะครับ ค่าพลัง defense ไม่มี เอาง่ายๆผมว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องอะ พักบอลจ่ายบอลดี ดูดีนะครับ ดูดี ดูดีมากราคาจะจบเท่าไหร่เนี่ยนะ status น่าลิ้มลองนะครับสำหรับมาริโอโกเมส อืม มา เจแมนเดโฟนะครับ เจแมนเดโฟ เจแมนเดโฟเนี่ย ค่าทำเห็นไหม หกหมื่น ค่าทำหกหมื่นนะครับ ส่วนราคานักเตะตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมจะดูเดโฟให้เสร็จ ผมขอดูราคานักเตะตอนนี้ก่อน ราคานักเตะตอนนี้เรียกว่าพินาศวินาศสันตโลนะครับ ร่วงกันแบบกระจุยกระจาย แล้วเหมือนจะมีข่าวว่าจะมี พี บี Ultimate Pack อะไรมาหรือเปล่า มีคนบอก ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ราคานักเตะเนี่ยมันร่วงแบบร่วงแล้วร่วงเล่านะครับ ร่วงเยอะมากๆ คือก่อนจะ Team of Season มาผมว่า <laughs> โอ้โห เรียกว่าไม่มีใครเกินหกล้านแล้วอ่ะ อีกหน่อยอ่ะนะ มีแค่ อาร์ ไนน์ Moment ซึ่งก็ ล่วงวันล่วงคืนนะครับ อ่ะ ไปดูเจมันเดโฟครับ ราคาค่าทำประมาณ หกเจ็ดหมื่น ตัวนี้ผมจะต้องวิเคราะห์ status เคมีแบบที่เขาเคมีไม่เต็มไปเผื่อทุกคนด้วย เพราะผมรู้ดีว่า ลิงก์ไม่ง่าย แล้วก็ผมคิดว่ามีคนลิงก์ไม่ไหวแน่ๆ อาจจะได้แค่เจ็ด ได้แค่แปด อะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้เคมีเต็มเนี่ยใส่ฮอกมันก็สวยดีนะ วิ่งก็เต็มอะไรก็ดีนะครับ ดูดีไปหมด skill ยิงครบ composure เยอะ ความคล่องได้นะ เรียกว่า ก็คงจะต้องใช้บริเอา work rate แล้วเข้าไปจบอย่างเดียวนะครับ skill ยิงครบแบบนี้ ความอึดก็ใช้ได้นะ แต่มันในความเป็นจริงนะครับ ผมรู้ว่าทุกคนใช้เคมีเต็มกันไม่ค่อยไหวหรอก ก็ ถ้าใครเอายืนตรงตำแหน่งได้แค่เคมีแปดอ่ะ แปดเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับฮอกละ เพราะว่า strength มันก็ไม่ได้เพิ่มมาเยอะเท่าไหร่ถูกไหม เราก็จะเลือกในส่วนของ Hunter นะครับแต่ Hunter ไปเนี่ยวิ่งจะได้เต็ม ยิงจะได้เต็ม ผมว่าตัวนี้ ใส่ Hunter แล้วเล่นเคมีแปดพอนะครับ เหลือๆแล้วนะ ยิงเต็มยิงแรงได้วิ่งเร็วนะครับ รอวิ่งช่องเข้าใส่อย่างเดียวนะครับ ตะบันอย่างเดียว ผมว่าได้ ไม่มีปัญหา ใช่ไหม ดูดีเลย ก็ เป็นกองหน้าเป้าก็ได้ เป็นปีกก็ได้นะครับ แต่มันจ่ายไม่ดีนะ จ่ายไกลไม่ค่อยดี vision น้อยนะครับ แต่ composure เยอะ ใช้จบอะผมว่าตัวนี้ไม่น่ายิงออกแล้วล่ะ ถ้า composure เก้าสิบแปด ถ้าทำแค่หกหมื่นนะครับ ถ้าทำหกหมื่นหมดวันที่ยี่สิบสี่ โอ้โห ใช้บริการเมื่อไหร่ก็ได้ ถามว่าต้องรีบทำไหมพี่ ก็ แล้วแต่นะ ผมว่าตัวอังกฤษมันมาเยอะ ตอนนี้ตัวอังกฤษมันมาเยอะแล้ว มันมันเยอะพอที่มันจะ ทำให้เจแมนเดโฟเนี่ย ลิงได้ อืม นะซึ่งถ้าเคมีเต็มเนี่ย มันจะได้เรื่องเอ่อ strength ด้วยนะครับ ผมก็จะใช้บริการอาจจะเป็น อาจจะเป็น อาจจะเป็นฮอกนะครับ เผื่อบางทีอยากยิงไกล เอ้ามี skill ปั่นทั้งทีถูกไหม ยิงไกลดูบ้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าฮอกก็น่าจะเหมาะได้บางบอลได้ strength โอ้ยวิ่งเก้าเจ็ด ตัวนี้ถ้าผมว่างผมน่าจะทำนะ เพราะว่ามันดูดีเลยครับ ดูดีเลย ก็ถ้าเทียบกับตัว การ์ด โอ้โหเขาการ์ดเงินเขา มันมันบวกแบบว่าบวกมาจนบวกเยอะ เอ ไอ ผมไม่รู้นะ แต่ว่า compose เก้าแปดสำหรับกองหน้าสำหรับผมคือว่ามันดีอ่ะ เออ compose เยอะดีนะครับ ก็มาดูว่า <laughs> เจแมนเดโฟจะเสด็จดวงแค่ไหนนะครับ แล้วก็เป็นการให้เกียรติเขาด้วยนะ เขาก็เลิกเล่นแล้วใช่ป่ะ ก็จัดไปไม่มีปัญหา ขอบคุณ ห้าสิบ ดวงจากฟี่ด้วยนะครับ ท้ายคลิป ก็เดี๋ยวลาไปเท่านี้สำหรับคลิปใน YouTube ผมขอไปคุยกับคนดูในไลฟ์ผมก่อนนะ ผมยังไม่ได้อ่านเม้นต์เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย